สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงรอบเที่ยงวันนี้นะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ช่วงดึกๆมีกลุ่มฝนกระจายตัวเป็นจำนวนมากในโซนทางด้านภาคอีสานและก็ ภาคใต้รวมทั้งภาคตะวันออกและก็ภาคเหนือบางส่วนนะครับ วันนี้ในช่วงบ่ายถึงค่ำยังคงต้องเฝ้าระวังจับตาดูในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับ ซึ่งก็ถ้ามาดูในส่วนของลักษณะสภาพ อากาศนะครับช่วงนี้ฝนที่ตกหนักและก็แช่นานเป็นอิทธิพลของร่องมรสุมนะครับที่ ปกคลุมในส่วนของประเทศไทยนะครับจะเห็นในส่วนของร่องมรสุมตัวนี้ซึ่งก็เป็นลักษณะฝนที่ตกแช่นะครับแล้วก็ตกในช่วงบ่ายถึงค่ำแล้วก็ดึกถึงเช้านะครับก็ต้องเฝ้าระวังนะครับสำหรับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่เสี่ยงสีแดงนะครับเป็นจำนวนหลายจังหวัดและก็สีเหลืองก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับสีแดงวันนี้ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นะครับในส่วนของโซนทางด้านภาคอีสาน ส่วนภาคตะวันออกประกอบไปด้วยจันทบุรีและก็ตราดนะครับที่ยังคงต้องเฝ้าระวังหนักนะครับ ในขณะเดียวกันโซนภาคใต้เป็นฝั่งทางด้าน ฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งอันดามันประกอบไปด้วยระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับนี่คือพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีแดงนะครับ เฝ้าระวังมีโอกาสฝนตกมากกว่า 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ ในส่วนของภาคใต้นอกจากสีแดงแล้วก็มีสีเหลืองนะครับประกอบไปด้วยชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลานะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ แล้วก็ทางด้านภาค เหนือนะครับพะเยาน่านแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับที่เป็นโซนพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับแล้วก็ในส่วนของอีสานประกอบไปด้วยจังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดอำนาจเจริญบุรีรัมย์นครราชสีมานะครับ แล้วก็ภาคกลางประกอบไปด้วยพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีนะครับ ลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนะครับสระบุรี พระนครศรีอยุธยานครปฐมนะครับสมุทรสงครามแล้วก็ ปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพสมุทรปราการภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับนี่คือในส่วนของพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองวันนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ำถึงดึกวันนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของโมเดลในช่วงวันนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงเที่ยงคืนวันนี้ ต้องเฝ้าจับตาดูอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้ภาคใต้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับมาดูช่วงประมาณเที่ยงนะครับทางด้านโซนภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นระนองนะครับพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะครับ แล้วก็ในโซนทางด้านประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็นี่คือส่วนทางด้านภาคอีสาน สุรินทร์ อุบลราชธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหารนะครับ มีโอกาสเกิดฝน จันทบุรี ตราดนะครับ ตรงนี้โมเดลช่วงประมาณ 12 นาฬิกาวันนี้นะครับ แล้วก็พอช่วง 14 นาฬิกาการกระจายตัวของฝนก็มากขึ้นนะครับ ไล่มาตั้งแต่โซนทางด้านภาคเหนือ จังหวัดเชียงรายนะครับ จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ แล้วก็มาทางด้านพิษณุโลกนะครับ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ จังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์นะครับ บุรีรัมย์ มหาสารคาม สุรินทร์ ศรีสะเกษ แล้วก็อุบลราชธานีนะครับ นี่คือทางด้านอีสานตรงนี้ประมาณ 14 นาฬิกาวันนี้นะครับ แล้วก็ตะวันออกฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรีนะครับ ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ นี่คือทางด้านตะวันออก แล้วก็ภาคกลางฝั่งนี้นะครับ อุทัยธานีนะครับ กาญจนบุรี แล้วก็มาดูทางด้านภาคใต้นะครับ วันนี้ภาคใต้น่าจะฝนเยอะยังต้องเฝ้าระวังหนักนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูลนะครับ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนตกหนักนะครับ ตกหนักถึงหนักมากวันนี้ แล้วก็พอมาดูช่วงบ่ายเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณ 15 นาฬิกา 15-16 นาฬิกาตรงนี้นะครับ การกระจายตัวของฝนก็มากขึ้นนะครับ ดูจากตรงนี้ เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน ลำพูนนะครับ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร อุทัยธานี นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี ปราจีนบุรี นครนายก นครราชสีมา สระแก้วนะครับ บุรีรัมย์ แล้วก็ขอนแก่น อุดรธานีนะครับ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด หนองคาย หนองบัวลำภู บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับ แล้วก็อุบลราชธานี ทางด้าน นี่คือในช่วงประมาณ 16 นาฬิกาส่วนภาคใต้นะครับภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ระนองพังงา ภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับ นี่คือช่วงใกล้หัวค่ำนะครับภาพรวมการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับ แล้วก็พอมาดูช่วงหัวค่ำนะครับตรงนี้วันนี้ภาคกลางต้อง ระวัง โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ สุพรรณบุรีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนะครับ พระนครศรีอยุธยา สระบุรีลพบุรีแล้วก็ปทุมธานีนนทบุรี กรุงเทพสมุทรปราการนครนายก ปราจีนบุรี แล้วก็สระแก้วนะครับจันทบุรีตราด ส่วนทางด้านอีสานก็จะเป็นนครราชสีมาชัยภูมินะครับ บุรีรัมย์ แล้วก็ขึ้นมาขอนแก่นนะครับขอนแก่นหนองบัวลำพู อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับ นครพนม ฝั่งนี้จะเป็นอุบลราชธานีนะครับอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ด จันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วง 18 นาฬิกานะครับช่วงหัวค่ำ 18-19 นาฬิกา ภาคอีสานนะครับฝนมาในช่วงรอบค่ำอีกแล้วนะครับ ตรงด้านอีสานตอนบนอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานี แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นนครราชสีมา บุรีรัมย์นะครับภาคกลางลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วระยองจันทบุรีตราดนะครับกรุงเทพ แล้วก็สมุทรปราการสมุทรสาครนะครับ แล้วก็ภาคใต้เป็นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ในช่วงหัวค่ำมาดูช่วงค่ำมาอีกนะครับรอบ ใกล้ดึกนะครับโซนอีสานตอนบนในช่วงดึกถึงค่ำนี้ค่ำถึงดึกนี่ฝนตกหนักนะครับ จังหวัดหนองคายตรงนี้ยังต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำล้นตลิ่งด้วยนะครับหนองคายบึงกาฬนครพนมนะครับเฝ้าระวังน้ำโขงล้นตลิ่งนะครับแล้วก็ สกลนครนะครับที่มีโอกาสเจอฝนชุดใหญ่สกลนคร อุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมนะครับแล้วก็ฝั่งนี้อำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษ ยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วทางด้านภาคกลางนะครับ พระนครศรีอยุธยา อุทัยธานีนครสวรรค์กำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรี ชลบุรีระยอง จันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง ในส่วนของทางด้านภาคใต้นะครับ ตรงนี้ช่วงประมาณ 21 นาฬิกานะครับ พอใกล้เที่ยงคืนนะครับ ทางด้านอีสาน ยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีเลยนะครับ มุกดาหาร กาฬสินธุ์ขอนแก่นอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคาม บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับ พิษณุโลกนะครับ นครสวรรค์เพชรบูรณ์ เชียงใหม่นะครับ เชียงรายลำพูนลำปางนะครับ แล้วก็ระยองชลบุรี จันทบุรีตราด รวมทั้งทางด้านภาคใต้เป็นระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับ แล้วก็จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนนี้อีสานหนักนะครับ อีสานกับเหนือมีโอกาสเจอฝนนะครับ ไล่มาตั้งแต่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายลำพูนลำปางพะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ พิจิตร นครสวรรค์ ฝั่งนี้จะเป็นเลยนะครับ เลยหนองบัวลำพู ขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมนะครับ มุกดาหาร กาฬสินธุ์ อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ บุรีรัมย์ นครราชสีมานะครับ แล้วก็สุรินทร์ศรีสะเกษจนถึงอุบลราชธานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในช่วงเที่ยงคืนนี้นะครับ แล้วก็ภาคใต้ภาคตะวันออกระยองจันทบุรีตราด ส่วนภาคใต้ก็เป็นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่มาในช่วงบ่ายถึงดึกนี้นะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ